ของการพิมพ์กระดาษยาวหรือว่าพวงหรีดมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 ขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับผม กระดาษที่ผมใช้วันนี้ผมจะสั่งมาจากในออนไลน์นะครับ เป็นกระดาษสำหรับพิมพ์พวงหรีดโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สังเกตความหนาก็เป็นความหนาแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ที่ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ วัดความยาวของกระดาษที่เรานำมาหรือว่าที่ซื้อมาเพื่อใช้งานในการพิมพ์กระดาษพวงหรีดครับ ก็ ใช้ตลับเมตรนะครับในการวัด จำค่าของกระดาษไว้นะครับ ว่าความยาวเท่าไหร่ทั้งแนว ทะแยงแล้วก็แนวตั้งนะครับ อันนี้วัดได้นะครับ เป็น 31.5 นิ้ว แล้วก็ความแนวตั้งเนี่ยจะเป็น 7 นิ้วครับ จดค่าของความยาวของกระดาษที่เราวัดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะสามารถนำไปตั้งค่าในโปรแกรมที่เราจะสั่งพิมพ์ได้ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือขั้นตอนของการใช้โปรแกรมที่เราอยากจะพิมพ์กระดาษยาวหรือว่ากระดาษพวงหรีดนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำซอฟต์แวร์ในการสั่งพิมพ์กระดาษพวงหรีดหรือว่ากระดาษยาวแบบง่ายที่สุดนะครับ ก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint ครับ เปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะครับ จากนั้นเลือกเป็นหน้าว่างนะครับ หรือว่าหน้าเปล่า กดเปิดหน้าว่างหรือว่าหน้าเปล่าขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเราต้องมากำหนดไซส์ของกระดาษนะครับ ให้ตรงกับที่เราวัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วัดตรงไหนตั้งค่าตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ หัวข้อดีไซน์ มองทางด้านขวามือสุดที่เขียนว่า size size นะครับ slide size เนาะไม่ใช่ size size นะครับ slide size กดเข้ามาครับ เลือกเป็น custom slide size ครับ จากนั้นจะมีหัวข้อของการ ปรับไซส์ของกระดาษนะครับ ให้เราเลือกเป็นแนวนอนเพื่อการตั้งค่าที่ง่ายที่สุดนะครับ กำหนดหน่วยของการตั้งค่าเป็นนิ้วนะครับ หรือว่าอินนั่นเองนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เราวัดมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมครับ ก็จะเป็น 31.5 แล้วก็ 7 นิ้วครับ ก็คือจะเป็นความยาวนะครับ 31.5 ก็ใส่ตัวเลขไปเลยครับ 31.5 นะครับ แล้วก็ความยาว จะเป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือ 7 นะครับ 7 นิ้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกด maximize ครับ กดลบพวกนี้ออกก่อนก็ได้ครับ เท่ากับว่าในโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เราใช้อยู่ก็คือ PowerPoint เนี่ย ไซส์ของกระดาษเขาก็จะเป็นกระดาษ ลักษณะของยาวอยู่ที่ประมาณเท่ากันกับที่เราวัดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปในส่วนของขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนของการกำหนดค่าของไซส์กระดาษใน driver ครับสำหรับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตั้งค่าไซส์กระดาษในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรากำหนด ไซส์ของกระดาษในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่ข้อความตกแต่งลวดลายตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในตัวอย่างคลิปวิดีโอนี้แอดมินทำตัวอย่างมาทั้งหมด 3 ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพวงหรีดนะครับ 2 ตัว แล้วก็จะเป็นในส่วนของข้อความ greeting นะครับ ก็จริงๆแล้วกระดาษยาวเราไม่จำเป็นต้องนึกถึงเฉพาะพวงหรีดก็ได้ครับ มันมีหลาย งานหลายโอกาสที่เราจะใช้กระดาษยาวได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือ ขั้นตอนของการกำหนดไซส์กระดาษใน driver เพื่อสั่งพิมพ์ด้วยกระดาษยาวตามที่เรากำหนดไซส์ไว้นะครับสำหรับตัวอย่างวันนี้ผมจะใช้เป็น Epson รุ่น L3550 ในการทดสอบการพิมพ์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ PC ที่ผมกำลังจะทดสอบให้เห็นนะครับ ผมลง driver ของตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ติดตั้ง driver เสร็จเรามาที่หัวข้อที่เขียนว่าไฟล์ได้เลยครับ เลือกคำสั่ง print หรือว่าพิมพ์ครับ เลือกเครื่องพิมพ์รุ่นที่เราต้องการนะครับ เพื่อจะทำการ print นะครับ แต่ว่า ในตอนนี้จะยังพิมพ์ไม่ได้นะครับ เราต้องมากำหนดไซส์ของกระดาษก่อนครับ กดที่คำสั่ง printer property จากนั้น หัวข้อที่เขียนว่าขนาดกระดาษ กดมานะครับ แล้วเลื่อนหัวข้อที่เขียนว่า กำหนดเอง จากนั้นทำอะไรต่อครับ นำนะครับไซส์ของกระดาษที่เราวัดไว้ในก่อนหน้านี้นะครับว่าความกว้างความยาวของกระดาษอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็ใส่ค่าเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ 31.5 แล้วก็ 7 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 31.5 ใส่เสร็จเราต้องมาตั้งชื่อด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งชื่อเรากดตกลง ค่าของกระดาษที่เราตั้งไว้จะไม่โดนบันทึกไว้ใน driver ครับ ตัวอย่างผมจะใส่คำว่าพวงหรีดนะครับ ตั้งค่าเสร็จ หลังจากที่ตั้งค่าชื่อของตัวกระดาษและก็ความยาวนะครับของตัวกระดาษเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าบันทึกครับ มันก็จะมี list รายการของกระดาษที่ชื่อว่าพวงหรีดเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นกดคำว่าตกลง เมื่อเรากดตกลงเสร็จสังเกต ขนาดของกระดาษนะครับ จะมีคำว่าพวงหรีดเกิดขึ้น กดไปที่คำว่าพวงหรีดครับ ซึ่งขั้นตอนของการ กำหนดไซส์กระดาษใน driver ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากขั้นตอนนี้เป็นต้นไป ผมจะทำการทดสอบพิมพ์งานจริงจากกระดาษพวงหรีดให้ดูนะครับ ทดสอบการพิมพ์จริงนะครับของพวงหรีดที่เราตั้งค่าทั้งในส่วนของโปรแกรมตั้งค่ากระดาษใน driver แล้วก็ตกแต่งตัวแพลตฟอร์มของการพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้กระดาษพวงหรีดจะเป็นลักษณะของกระดาษยาวนะครับ นำมาใส่ถาดด้านหลังหรือว่า tray ด้านหลังของเครื่องพิมพ์ครับ การวางตำแหน่งของเครื่องพิมพ์เมื่อต้องพิมพ์กระดาษที่มีความยาวก็อาจจะต้องหาตำแหน่งที่ ตัวกระดาษสามารถมีการพัก กับตัว โต๊ะหรือว่าอื่นๆไว้นะครับหรือถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ ก็ใช้มือเราประคองตัวกระดาษไว้ด้วยก็ดีครับ จากนั้นปรับตัวกั้นกระดาษ ให้พอดีกันกับไซส์ของกระดาษนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ดึงถาดกระดาษด้านหน้าออกมาครับ จากนั้นเราสามารถสั่งพิมพ์ในตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ อันนี้ผมสั่งพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ ไฟ power เริ่มกระพริบแล้วครับ ก็เครื่องพิมพ์ดึงกระดาษเรียบร้อยแล้วครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่าง การพิมพ์ด้วยกระดาษยาวนะครับ ที่เป็นเนื้องานที่เป็นลักษณะของพวงหรีดนะครับ ซึ่งเครื่องพิมพ์รุ่นยอดนิยมที่ลูกค้าใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น L3250 ก็สามารถพิมพ์และก็ตั้งค่าได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับเครื่องพิมพ์รุ่นที่แนะนำในการพิมพ์พวงหรีดนะครับ พื้นฐานก็จะแนะนำเป็นรุ่นที่ป้อนกระดาษจากทางด้านหลังแบบนี้นะครับ มาทบทวนกันอีกรอบนึงนะครับว่าขั้นตอนในการพิมพ์พวงหรีดหรือว่ากระดาษยาวต้องทำยังไงบ้างครับ ข้อที่ 1 ก็คือวัดไซส์ของกระดาษ ความยาวความกว้างเท่าไหร่ 2. กำหนดไซส์ กระดาษในโปรแกรมที่เราต้องการพิมพ์ ซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้ผมใช้เป็น Microsoft PowerPoint ครับ 3. สร้างสรรค์เนื้องานการพิมพ์ในโปรแกรม PowerPoint ให้เรียบร้อย แล้วไปกำหนดไซส์กระดาษใน driver ให้ตรงกันกับความยาวความกว้างของกระดาษ แล้วก็สั่งพิมพ์ครับ เห็นไหมครับว่าการพิมพ์กระดาษยาวหรือว่าพวงหรีดขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ถ้าท่านใดมองว่าเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Epson FanClub Channel ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ